สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้อีหลาสิพาพี่น้องมาขุดมันพี่น้อง มันอหย่างดอกมันไปเลยๆผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้น <laughs> ขุดไปเห็นเขี้ยมองใดก็ขุดไปพี่น้องนี่เขี้ยมัน อีหลามาขุดรอในป่า รอบ้านนี่แหละพี่น้อง มียายเพิ่นว่ามันต้มผุแล้วหลาก็สิมาขุดให้พี่น้องเบิ่ง
มันจะออกใกล้เงามันไม่อยู่ใกล้เงา
มันบ่อยู่ใกล้เงาดอก มันเหมือนกับว่ามันไปเลยๆนะพี่น้อง นี่หลาสิขุดให้เบิ่ง
มารับชมกันเลยครับ
ว่ามันเป็นแบบใด หัวมันใหญ่ซ้ำใด
ติดตามรับชมกันต่อไป
นี่อันนี้เขาเอิ้นติงมัน นี่เป็นมันแบบนี้นะพี่น้องนี่ อันนี้ติงมัน หลาสิขุด หาหัวมัน ขุดบ่เห็นบ่ได้กินเลยพี่น้อง ซ้ำหนึ่งนี่หาบ่เห็นบ่ได้กินเลยนี่ บ่ได้ขุดง่ายๆเลยนี่ ขุดยากก็ขุดกระปูพุ่นได้นี่พี่น้อง เพียสิได้หัวมันมาน่ะ
พอแล้วบ่
มีแต่เอ็น นี่พี่น้อง
เรียกมันเอ็น
เขาเรียกมันเอ็น มีแต่เอ็นแต่ว่ามันก็มีหัวอยู่พี่น้องแต่หาหัวมันทันเห็น
เอาเอ็นไปก่อน
เอาเอ็นไปก่อน มันยังบ่ทันเห็นหัว
นี่ดิ
ต้อง
เห็นบ่นะขาวๆ
กินเอ็นไปก่อนพี่น้อง
ขาดแล้วบ่
มีแต่เอ็นนี่ก็เอ็น
กินบ่ได้มันเส้นหลาย
มันเป็นเสียนเสียนเป็นเสียนนะพี่น้อง เดี๋ยวอีหลาขุดหาก่อน กัด
พอแล้วพี่น้อง มาชมกันเลยไหน เป็นอะไรหัวมัน
ยังไงบอกพี่น้อง
จั่วได้บ่
เป็นยังไงหัวพี่น้อง
โอ้ใหญ่อยู่
จับให้พี่น้องเบิ่งก่อน
แบบนี้
นี่พี่น้อง นี่
หัวงาม
หักเร็วแท้
ๆมันอ่อนกรอบ ได้แล้วหัวมาแล้ว ยังหัวมันยังบ่สุดอยู่พี่น้อง ไปอีกเงา เขาบอกตัวพุ่นก่อน
ตัวนี้น่าจะเป็นเคลียร์ตัวนี้แหละ ตัวนี้มัน
เงามันทั้งพี่บ่
ดูก่อน ยาวไป
พี่น้อง มาอีกแล้ว
ยาวไป
มันเอ็น ถ้ามึงแซบก็แซบถ้ามึงขมก็ขมพี่น้อง ต้องเสี่ยงดวงห้ามอีก
ต้องถึงคมกับคม
คดก็ยาก
กูทากันยาก ยุงกัดบ่พี่น้อง หัวหนึ่ง
ครับแล้ว
เอ็นหนึ่ง
เอ็นมัน มันอยู่ นี่ขึ้นมาเป็นท่อนๆ
สับมัน อีหลาสับมันเนาะ
เครื่องบ่
เอ็น เดี๋ยวเอ็น
ยังถือหัวพ่อหัวบ่ใหญ่
ถ้าหัวใหญ่นี่ก็ใหญ่ได้พี่น้อง
ดำดำเสียม
ทำนี่
ครับถ้าหมาน
ทำมัน สองหัวสองเอ็น นี่พี่น้อง
ข้าวเดียวถ้าพอนะพี่น้อง แล้วก็จุ่มหนึ่ง หัวเดียวกันได้เนี่ยพี่น้องมันหักขาดออก คดเป็นเงาๆได้อยู่บ่
ก็เอาเป็นท่อนๆนี่แหละพี่น้อง
อยากเบิ่งเงาๆ นี่ก็แม่นบ่ตัวนี้ เป็นมัน
บอกให้ได้หัวก็ขุดเอาเองก่อน แต่เอ็น รับหัวอีกแล้วพี่น้อง คนละหัวเลยนะคนละหัวกับตัวนั่น
คนดิ
คนละหัว
เงาๆไปคุณ ซับซ้ำ
หัวที่อีหลาขุดคือหัวพี่
ซับอีกแล้ว
คนอีกคนละหัวอีกแล้ว
โอ้หัวบอกไง ตัวนี้ จะซับมันใจเย็นๆ
ก็ได้สามมันคนละหัวสิขุดหัวนี่ แต่หักไปนั่นหักไปถึงอีกหัวหนึ่งนั่น เอาพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง มันทางไหม้เด้นี่พี่น้อง มันเด้นี่
มัน
<laughs> มันยาวๆแบบนี้ นี่เอาแม่นจ้ะ
ถ้าเอ็นบ่งามก็บ่ต้องเอา
มันทางไหม้แต่พี่น้องหัวมัน
อีหลาบ่ได้มาขุดหากใหม่พี่น้องเบิ่งเด้ อีหลามาขุดมัน น่ะอิหยังมาแต่ไสนี่
เขาอยู่ตื้นแต่ตัวนี้
เคลียร์ขึ้นไปทางใด
เขาหลอกเขาแล่อะไรซับ
บ่เคลียร์อยู่พุ่น นี่จ้ะพี่น้อง สุดแล้วหัวนี่
พี่
หัวนี่มาแต่ไสอีกแล้วบัดนี้ สุยแปดโลด
หักแล้วบ่ ยังขุดบ่ทันถึง
มันคนละหัวบ่ เอ้า เอาทางใดกันแน่นี่
เงา
มันหัวซ้อนกัน บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
อ่อนแฮง
สุดแล้วพี่น้อง นี่หัวสุดมันสิเป็นจังซี่
เป็นแหลมๆ บ่ สุดแบบนี้
เห็นไหม
โอ้ เงานี่หัวดกขนาด เงาเดียว
เอ็นเดียว เอ็นเดียวจริงๆ อาจจะมีอีกหรือเปล่า ทางเป็นแบบ
มาเรื่อยๆ พี่น้อง หัวบ่ใหญ่อยู่
เอ็นสุดท้าย
มีแต่เอ็น
บ่ต้มตัวนั้น ต้มบ่เสียตัวนั้น
มันเหี่ยว ให้เป็นเหี่ยวๆ
เก่า เก่า โตปีกาย มองสิขุดมองนี่
มาเหงานี่พี่น้อง จึกลงไปกระเพาะเลยบ่
เบิ่งก่อนว่ามันสิมีตอ
นี่
มันเหมือนมันปุยๆ
สับแล้วพี่น้อง หัวใหญ่
ถ้ามันปุยๆ นะ
ยาวไปทางพุ้นละพุ้น ขาวๆ นะ นี่ ยาวหนึ่ง ลูบๆ ไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งสับขาด
สับกิ้งกือ ขาดแล้วนะ
ขาดแล้ว หักไว้ เออ พี่น้อง นี่
เอ็น
ได้ปะ
เอ็น
ได้อยู่ หักได้
เอ็นพี่น้อง
หักได้อยู่ ใช้ได้อยู่
ถ้าไผมากได้ล่ะ
มันจะเป็นเส้น
หัวมันดี เอาหัวมันจะไปขุดใส่ พี่น้องหัวสัตว์
อุ้ย
แต่เกิ้งเกย
เฮ้ย
ตาต้มเปื่อยก่อนนะพี่น้อง
เสียงกา เสียงนก เสียงกาในป่าพี่น้อง
สิได้แน่กับพ่อ ห้ามากเลย ไม่หรอกพี่น้อง ตกหลุม
ปวดเหรอ
เอาหัวมันจิกหัวใหญ่ปานใด
ใหญ่อยู่
แต่ว่ามันลึกไปติ
ใหญ่อยู่พี่น้อง
เอาไปก่อน
ใหญ่อยู่หัวนี่ ตาม ตาม
มันเป็นฮากไม้ เด้อพี่น้องขุดเอ็น มาเลยเอ็นหลายแท้ละบัดนี้ เอ็นพี่น้อง
มันเอ็น
เอ็น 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 เอ็นมันหัก
ปีเก่าเพิ่นขุด
ปีกาย
ขุดแต่ปีกายบ่ ดินคุ มันเฮากะเครื่องคุแล้วพี่น้อง นี่คือเครือมัน เป็นแบบใด
แม่นเบิด แม่นเบิด
บ่ นี่เครือมันพี่น้อง
เอ็นมัน เอ็น น่าสิได้หัวบอกแค่นั้น
หัวอยู่บ่
บ่ ให้พี่น้องเบิ่ง
ฮะ เอ็นมัน ติ่งมัน นึกว่าเป็นหัว
เครือมันบ่ใหญ่ มันตัวนั้นน่ะใหญ่กว่านี้ นี่ก็มี หม่องละหัวละหัวคงดี เนี่ยเป็นหัวเด้พี่น้อง เป็นเอ็นอยู่
เออ หัวนี่พี่น้อง เฮ้ย เอาจนสุด
เออ บักใหญ่นะพี่น้อง เจาะเด็ด
เด็ด เด็ดมันต่อหัวนี่เลยนี่ ต่อกันมา ตามมานี่ เฮ้ย ยาวเติบ งามงามหัวนี่
งามคือผู้ขุดหัวนี่ก็อยู่ใช้ บ่พอพี่น้อง
ต้นไปเรื่อยๆพี่น้อง
เครือ
เพื่อหลายขนาด
ใหญ่นี่แหละที่เขานำมาเครือนี่เลย แต่ไม่รู้หัวอยู่ไหน เอาระเบิดมาถิ่มไว้เนาะ สลักมันยังบ่เปิด
แม่นอยู่บ่ พอแล้วพี่น้อง
มันโนนๆมันตัน
นู่นนี่เลย เต็มคุนี่ก็พอดอกพี่น้องว่าหลาย
เอ้าพี่น้อง ว่าแต่สิยาว
สุดได้บ่
สุดละ
คุณดุดได้บ่
ต้มเปื่อยบ่ได้
ปลายมันอยู่ทางพุ่นตึน ปลายมาทางพี่ เดี๋ยวขุดถึงเงามันกิน นี่
เอ็นจ้ะ เอ็น ขุดมาทางพี่
พออยู่
ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ได้ต้มหม้อหนึ่งนะ กินบ่เบิด หัวใหญ่อยู่พี่น้อง
เบิดแฮงก่อน
อีหล่าเบิดแฮงก่อน สำหรับคลิปขุดมันนี่แหละก็ได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง เอิ้นพี่น้องมาขุดซอยก็บ่มา ฝากไว้ส่ำนี่แหละพี่น้อง คลิปขุดมันนี่ล่ะ อีหล่าสิไปล้างต้ม เกียกน้ำตาลแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอีหล่าแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีหล่าสิมาขุดอีกอยู่ หลายอยู่พี่น้อง แต่มันต้องใช้พลังแฮง ขุดยากกว่ากะปูให้อีกพุ้นเด้พี่น้องนี่ มันเอ็น ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นมันเอ็น เอ็นหยังก็บ่ฮู้ เอ็นลาบ
ไป ได้เวลาออกจากป่า
ออกไปต้มพี่น้อง